สวัสดีค่ะ ก็ใกล้ถึงวันพืชมงคลแล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีการให้พระโคนะคะ กินสิ่งต่างๆนะคะ เรามาดูคำทำนายกันนะคะ ว่าถ้าพระโคกินข้าวกินข้าวโพดเนี่ยความหมายคืออะไรนะคะ ถ้าพระโคกินข้าวกินข้าวโพดทำนายว่าธัญญาหารพลาหารจะบริบูรณ์ดีค่ะ ถ้าพระโคกินถั่วกินงาทำนายว่าพลาหารภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี ถ้าพระโคกินน้ำกินหญ้าทำนายว่าน้ำท่าบริบูรณ์พอสมควรค่ะ ธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ หากพระโคกินเหล้านะคะ ทำนายว่าการคมนาคมจะสะดวก การค้าขายกับต่างประเทศก็จะดี เศรษฐกิจจะรุ่งเรืองค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่อุดมสมบูรณ์ในหลายๆด้านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ